ตอนนี้มีกสท.กับมีทสท.คือมีการสื่อสารแห่งประเทศไทยกับมีองค์การโทรศัพท์
ใช่ครับ
สองแห่งนี้จะแปลอย่างไรจะเป็นเอกชนสองราย หรือจะกลายเป็นเอกชนรายเดียว หรือว่าจะทำยังไงหรือว่าจะให้มีเหมือนเดิมแต่ว่าไปสร้างบริษัทลูกบริษัทลูกทำงานบริษัทแม่เป็น holding เฉยๆ หรือจะทำยังไง
ในแผนแม่บทโทรคมนาคมที่ว่าเนี่ย เราจะสร้างบริษัทแม่ขึ้นมาบริษัท หนึ่งนะครับเป็น holding company เนี่ยนะครับ บริษัทแม่นี้คือเจ้าของหุ้น บริษัทการสื่อสารทั้ง 100% บริษัทแม่นี้คือเจ้าของหุ้นบริษัทองค์การโทรศัพท์ทั้ง 100% นะครับ
และใครเป็นเจ้าของบริษัทแม่
บริษัทแม่วันนี้ก็คือกระทรวงการคลังคือประเทศรัฐบาลไทยนะครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
ครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วก็ ในบริษัท องค์การโทรศัพท์ เราก็ขายหุ้นไป อาจจะขาย 25% ให้กับพันธมิตรร่วมทุนอีก 25% ขายให้กับผู้ถือหุ้นรายย่อยในประเทศไทยหรืออะไรก็ว่าไปขณะนี้มีกรรมการทำเช่นเดียวกันในบริษัทการสื่อสารก็ทำโดยวิธีนั้น
จะเหลือ กี่เปอร์เซ็นต์
ก็
holding company ที่บอกว่าโดยกระทรวงการคลังไปถือหุ้นแต่ละอันนั้นนะครับแต่ละอันจะขายออกไปเนี่ยแล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ตรงนี้เรายังเหลือทั้งร้อย
ฮะตรงนู้นนะฮะ
เรายังเหลือทั้งร้อยส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่เป็นขั้นตอนว่าขั้นตอนแรกอาจจะเหลือ75ก่อนขั้นตอนต่อมาอาจจะเหลือ60อาจจะเหลือ49ทำเป็นขั้นตอนมีคณะกรรมการทำ
ตกลง จะมี2บริษัทบริษัทกสท.
ใช่ครับ
ชื่อเก่าไปก่อนเรียกไปก่อนบริษัทกสท.กับบริษัททสท.องค์การโทรศัพท์
ชื่อเก่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ละอันนั้นไม่ใช่ว่าขายให้เอกชนไปหรือว่าขายหุ้นเอกชนไปทีเดียวเยอะแยะ
ไม่ใช่ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปแต่ในที่สุดแล้วเป้าหมายคือให้เหลือน้อยกว่าครึ่ง
ใช่ครับ ให้รัฐถือหุ้นข้างน้อย
ข้างน้อยจะได้ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจต่อไปแต่ว่าไม่ใช่ขึ้นต้นปั๊บน้อยเลย
ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยขอทราบโครงใหญ่หน่อยตอนนี้จะมีอีก2บริษัทเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จะเปิดให้มีบริษัทเอกชนอย่างอื่นอีกไหม รายใหม่ๆเกิดขึ้นอีกไหมเช่น
อ๋อ
ผมอยากจะสร้างบริษัทของผมขึ้นมาบ้างนะครับใครจะมาดูถูกผมผมอาจจะไปเรียนรู้เรื่องโทรคมนาคม
ครับ ครับ ใช่
<laughs> มาแข่งกับไอ้2บริษัทนี้บ้างได้ไหม
หน้าตาน่าจะเป็นนายห้างอยู่โทรคมนาคมใช้ได้ได้เลยอาจารย์ ผมเรียนอาจารย์เลยว่า ทันทีที่เรายกเลิกการที่เราจะแปรรูปได้เนี่ยเราต้องยกเลิกแก้ไขกฎหมายโทรศัพท์ผูกขาดกฎหมายการสื่อสารกฎหมายไปรษณีย์โทรเลขยกเลิกหมดสิทธิที่องค์การโทรศัพท์และการสื่อสารเคยได้รับสิทธิผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวต่อไปนี้ไม่มี
ผูกขาด
หมดเมื่อหมดก็ใครก็จะมาทำก็ได้ เราก็วางแผนไว้ครับว่าการเปิดเสรีของเราเนี่ยเราจะเปิดให้กับบริษัทคนไทยก่อน ในประเทศมีบริษัทคนไหนที่จะมาแข่งกับ TA จะมาแข่งกับ TTNT จะมาแข่งกับยูคอมจะมาแข่งกับชินวัตรเชิญเสนอตัวเข้ามานะครับก็จะเปิดให้แต่พอถึงปี 2549 ตอนนี้ตามข้อตกลงกับองค์การโลกค้าโลก บริษัทต่างชาติจดทะเบียน ฝรั่งเข้ามาเชิญ
ให้โอกาสคนไทยก่อน8ปีพูดง่ายๆ
แข่งได้ นึกว่าอย่างนั้นครับ
41เนี่ยนะครับไปถึง
ครับ
49ก็เราได้เริ่มกันก่อนละ8 ปี
ครับ ครับ
แล้วถ้าเริ่มแล้วนี่เราก็จะเปิดละ
ครับ
เสรีไร้พรมแดน
ครับ
ต่างชาติอยากจะเข้ามาตั้งก็ตั้งภายใต้เงื่อนไขและคุณสมบัติที่จะมีคนร่างไว้
ครับ มีคนกำกับ
ใครร่าง
คนร่างนี่คือสภาผู้แทนราษฎร นะเสนอกฎหมายขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับเพื่อให้สอดคล้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 40 ที่ระบุเอาไว้ว่าบรรดาวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมทั้งหลายจะต้องมีองค์กรอิสระเป็นผู้กำกับควบคุมดูแลให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกา นะครับซึ่งขณะนี้ ร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ รัฐบาลกำลังเตรียมการเปิดสมัยประชุมนี้ก็เสนอเข้าได้แล้ว
ครับครับ
แต่นี้เมื่อเสนอเสร็จสภาเห็นด้วยตั้งคณะกรรมการการสื่อสารแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรอิสระเหมือนที่อเมริกามี FCC นะครับ องค์กรอิสระนี้ครับจะทำหน้าที่แทนกระทรวงคมนาคมต่อไปรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์แล้ว ต่อไปก็
ไปสั่งงานไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วกรรมการชุดนี้เลยอิสระเลยเขาสั่งการเองเลย
ต่อไปคนก็ไม่ต้องแย่งกันเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอีกต่อไป่
เพื อมาแย่งกันหาประโยชน์กับองค์การโทรศัพท์และการสื่อสาร <laughs> มีกรรมการอิสระเขาทำหน้าที่แทน
สั่งองค์การอิสระไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เหมือนองค์กรกลาง
ครับรัฐบาลก็สั่งไม่ได้นะฮะ เพราะเขาตั้งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาจะให้ใบอนุญาตอาจารย์หรือไม่ให้ก็ต้องอยู่ว่าอาจารย์ตามหลักเกณฑ์เขาหรือเปล่า
มีคุณสมบัติครบหรือไม่ครบ
ใช่เขาจะเพิกถอนอาจารย์หรือไม่เรื่องของเขาครับ อัตราค่าบริการจะเป็นไงการให้บริการจะเป็นอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เขาจะกำกับแล้วใหญ่มากนะครับกรรมการชุดนี้นะใหญ่กว่ากระทรวงคมนาคมนะครับเพราะไปเอางานของสำนักนายกมาด้วย ไปเอาสำนักนายกเดี๋ยวนี้คุม
จัดสรรคลื่น
ใช่ครับคลื่นวิทยุโทรทัศน์สถานีโน้นสถานีนี้ ไปหมดต่อไปอาจารย์จะออกรายการก็ต้องขึ้นทางโน้นนะครับ
อสมทนี่ก็ต้องไปอยู่อันนู้นด้วยอ๋อ
ต้องไปแล้วครับต้องไปแล้ว
ครับ
นะ กระทรวงมหาดไทยซึ่งเคยมีคลื่นของข่ายตำรวจอะไรต่างๆไปอยู่ทั้งหมด
พูดง่ายเขาดูเรื่องดูแลเรื่องคลื่นทั้งหมด
กระทรวงกลาโหม หมดเลย หมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับคลื่นเกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนาคมอยู่ชุดนี้หมดใหญ่ที่สุด
ล็อบบี้นี่มันมีแน่ในโลกนี้นะครับ
ครับห้ามไม่ได้ครับ
ห้ามไม่ได้
ครับเพราะว่าถ้ายังไงก็ทำไม่เหมือนประเทศอื่นที่เขามีกันนะครับ
แล้วทำไง
FCC เขาอนุญาตให้มีล็อบบี้ได้แต่ทำกันอย่างแบบเปิดเผยเลยครับ
ต้องล็อบบี้อย่างเปิดเผย
เป็นประชาพิจารณ์เลยครับเพราะทุกเรื่องที่ FCC เขาดำเนินการเนี่ยมีประชาพิจารณ์ทุกเรื่องเลยครับ
หมายความว่าไงเปิดเผยหมายความว่าอย่างถ้าผมคิดว่าอันนี้ดีเนี่ยนะฮะ
ก็มีการนำเสนอแบบเป็นสาธารณะเลยครับมีคนมา
ผมก็พยายามบอกว่าอันนี้มันดียังไง
ครับครับ
แล้วก็เปิดกันเลยแล้วก็คนที่บอกไม่ดีก็มาสู้กัน
เปิดกันแล้วคน ก็มาฟังกันได้ครับ
อาจารย์ก็หาผู้สนับสนุนไป รณรงค์ไปนี่ของเรามันเดี๋ยวนี้มันไม่ล็อบบี้เหมือนกันแต่ว่าแอบล็อบบี้ไปแอบล็อบบี้อยู่ที่บ้านหรือไปแอบล็อบบี้อยู่ที่อื่น
ไปลอบบี้นะ <laughs> ท่านรัฐมนตรีไปกินข้าวกับผมหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับนี่
อย่างเงี้ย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 เป็นปัญหา
ไปลอบบี้กันหน่อยนะอ๋อครับ
ใช่ฮะ